ธรรมะของพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้สอนหลายเด้ ธรรมะอยู่ข้างนอก ธรรมะก็อยู่ข้างนอกใจ คันผู้ใดภาวนาบ่เป็นธรรมะอยู่ไกลๆสุด สุดขอบฟ้า ธรรมะ บ่แม่นธรรมะอยู่ในใจเด้ กิเลสนั่นอยู่ในใจ ธรรมะบ่ทันมีเกิดมาบ่ทันมีธรรมะเลย มีแต่กิเลส ขี้ใส่หัวใจเยี่ยวใส่หัวใจ บ้วนน้ำลายคายเสลด เล่นตะกร้อล่อสีกาอยู่ในหัวใจเฮาหมด กิเลส ธรรมอยู่นอกพูน จึงว่าบางคนบ่มีธรรมเหมือนแม่บ่แม่นธรรมอยู่ในใจเลย บางคนบ่มีบ่มีธรรมบ่มีคุณธรรมเลยนะ เพราะว่าธรรมอยู่ข้างนอก นอกออกไปจนมองบ่เห็นจนลิบลี บ่มีหวังพุ่น ธรรม บัดกิเลสว่าซั่นแล่นเพ่นพ่านเพ่นพ่านเพ่นพ่านบ่มีกลางวันกลางคืนนอนหลับก็ยังฝันอีก เนี่ยมันอยู่ภายในได้กิเลส เปรียบประมาณเหมือนเฮาเป็นโรค โรคตับโรคบีมันก็อยู่ภายในร่างกายจิตใจของเฮานี้ เฮามีอยู่แล้ว เฮามีตับมันก็จังเป็นโรคตับเฮามีบีเฮามันก็จังเป็นโรคบี มีอยู่แล้วเนาะ มันอยู่กับเฮาเนี่ย แต่หมออยู่ทั้งนอกยาอยู่ทั้งนอกคุณสิเอามารักษาโรคนะ บ่แม่นยาอยู่ในโตนี่เด้ แสวงหายามัน อันนี้เฮาก็แสวงหาธรรมะ เพราะว่ากิเลสมันอยู่ในใจ พระพุทธเจ้าจึงสอนวิธีปฏิบัติ เสี่ยวธรรมะเข้ามาใส่ใจได้อย่างใด เฮ็ดจั่งใดของอยู่ไกลจังสิมาใกล้ได้ ของอยู่ใกล้จังสิเข้าไปในหัวใจได้ นั่นเด้ พระพุทธเจ้าเลย กล่าวถึงว่าโอปนยิโก ได้ฮู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังได้สัมผัสถูกต้อง น้อมเข้ามาใส่ตน น้อมธรรมะ สิ่งที่เฮาฮู้เฮาเห็นภายนอกเป็นธรรมะเบิด ความบ่มั่นบ่เที่ยงความบ่จีรังยั่งยืนความ เจริญความเสื่อม ชิบหายวายป่วง เป็นคติธรรมเบิด น้อมเข้ามาสอนใจน้อมเข้ามาอบรมใจน้อมเข้ามาไว้ในใจได้เบิด ผู้เพิ่นดีผู้เพิ่นชั่ว น้อมมาได้ น้อมมาแล้วก็มาวินิจฉัยเนี่ย โยนิโสมนสิการ ทำสองข้อจะทำให้เจริญ รู้จักน้อมเข้ามา น้อมธรรมทั่วไป ที่มีอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ น้อมเข้ามาไว้ให้อยู่ใกล้โต น้อมมาแล้วนะ มาวินิจฉัยใคร่ครวญมาพินิจพิจารณา มันตึกมันคิดมันพิจารณาโยนิโสมนสิการ ตึกตองหาเหตุผลค้นคว้า ผู้เพิ่นเจริญเพิ่นเฮ็ดจังใดผู้เพิ่นเสื่อมเพิ่นเป็นจังใด น้อมเข้ามาแล้วมาวินิจฉัยใคร่ครวญ รู้จักคิดรู้จักพิจารณา หาเหตุหาผลหาความลงโต นั่นเด้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ บ่แม่นนั่งถ่ายมันเจริญบ่แม่นนั่งถ่ายมัน หายเด้โลก เห็นอีหยังก็น้อมเข้ามาฟังอีหยังก็น้อมเข้ามา <laughs> ถูกหลวงพ่อด่าก็น้อมไป เพิ่นด่าแล้วมันเป็นจั่งใดมันถูกกับเพิ่น เว้าบ่อีหยังบ่ เฮาประพฤติจั่งใดปฏิบัติจั่งใดก็น้อมเข้าไป บ่แม่นไปว่าโอ้ยจังแม่นเป็นตาซังเนาะพระองค์นี่ บ่น้อมเอาเข้าไปบ่แม่นเด้ เห็นหมาขี้เหี้ยนเห็นหมา แสนรู้ก็น้อมเข้าไปเห็นคนดีเห็นคนชั่วก็น้อมเข้าไป โอปนยิโกแปลว่าควรน้อมเข้ามาใส่ตน จังพาเฮาซุมื้อนี่บวชเข้ามา ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นดีผู้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเป็นแบบฉบับ ของหมู่ทั่วโลกก็ยังมีอยู่ พาชั่วพาเลวพาเฮ็ดไปทั่วทีปก็มีอยู่เฮาน้อมเข้ามา เฮาสิเอาแบบใด เฮาสิดำเนินไปในทางใด เอาไผมาเป็นครูเป็นอาจารย์ ในฝ่ายสิจะดำเนิน ในฝ่ายสิแก้ไขบัดนี้ เขาเฮ็ดจังสั้นเกิดผลแบบนั้น ได้รับ โทษรับผลรับ กรรมแบบนั้น ก็น้อมเข้ามาคันเฮาเป็นจังสั้นเฮาก็สิ รับไหวบ่ เกิดกับเฮามันสิเป็นจังใดบ่เนี่ย นี่เรียกว่าน้อมเข้ามา บัดนี้ผู้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองบัดนี้ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นมีคุณธรรมสูงผู้เพิ่น มีคนเคารพกราบไหว้ทั่วโลกทั่วประเทศเนี่ย เฮาก็น้อมเข้ามาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งดีเพิ่นประพฤติปฏิบัติแบบใด เออเพิ่นวางโตเพิ่นปฏิบัติตนจั่งใด ก็น้อมเข้ามาเป็นครูบาอาจารย์เฮาได้ กราบเพิ่นอยู่วัดพี่ก็ถึงเพิ่นอยู่ สั้นสวรรค์สั้น นิพพานพุ่นได้ เพราะว่าเฮาน้อมเอาเพิ่นมา เพิ่นบ่ได้อยู่ไกลเฮา ไกลแต่เขตที่อยู่อาศัยซื่อๆระยะ การเวลาระยะทางซื่อๆ แต่ว่าความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่เฮาน้อมเข้ามาน่ะมันอยู่ในใจเฮาพี่ น้อมเอาผู้ใดไปนั่งในหัวใจก็ได้เดี๋ยวนี้ แต่พญานาคพญาแถนบ่เคยเห็นโตจักเทื่อยังน้อมมาเป็น อาจารย์บูชาน้ำเฮือนน้ำซานก็ยังน้อมมาได้ บ่ทันได้กินข้าวกับพญานาคจักเทื่อบ่ทันได้กินยากับพญานาคจักเทื่อ จักพญานาคสอนจั่งใดยังน้อมเขามาได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะของครูบาอาจารย์เป็นหยังจึงสิน้อมเขามาบ่ได้ น้อมเข้ามาแล้วก็อาศัยเหตุผลแต่นะ โยนิโส มันตึกมันตองมันพินิจพิจารณาสมควรบ่สมควร ควรประพฤติปฏิบัติควรรักษาควรละ ควรสลัดปัดทิ้ง อันใดมันดีมันงามก็ควรเอาไว้ เขาไปเก็บเห็ดเขาก็เลือกเห็ดได้บ่แม่นสิเห็นเห็ดแล้วเอาโลด เขาไปเจียวเขาเขาก็ ห่วงใดบ่ดีเขาก็บ่เจียวได้บ่แม่นรถเจียวน่ะ บัดสีมาแล้วก็มาเลือกอีก เลือกหินเลือกกากเลือกข้าวเม็ด บ่สมบูรณ์ เม็ดลีบเม็ดตรง เลือกอีกจึงไปมาไปหุง ไปเซ้า ล้างน้ำ เลือกออกอีก เอาไปหุงมาเนี่ยเอาไปนึ่ง บัดสิ ตักบัดสิกินก็ยังเลือกอีกพุ่นน่ะ สิว่าจั่งใดซั่น แต่ปานนั่นก็ยังย่ำถืกหัดถืกหินอยู่ ซาสิกินบ่เลือกข้าวเปลือกก็สิตำกิน หมดบ่ตำแม้ก็สิย่ำกินมันนะ มันก็บ่ไหวแล้วเว้ย ก็แสดงว่าบ่มีโยนิโส อยู่จั่งใดก็สิเฮ็ดไปจั่งซั้น บ่ฝ่าฝืน บ่พัฒนา บ่แก้ไข ปัญหาในชีวิตของตน บ่เอาคนอื่นมาเป็นอาจารย์ บ่มีผู้ใดเป็นอาจารย์เพราะว่าเฮาดีกว่าหมู่ ขาดโยนิโสมนสิการ คนจีทูดกุดถัง คนจีให้เข็นใจ คนร่ำคนรวย คนยื้อยิงจ่องหอง คนสุภาพเรียบร้อย มีเบิดตัวในโลกกันเนี่ย คนจีให้ขี้งาม มีเบิดตัว เฮาน้อมเข้ามาแล้ว เฮาสิเอาหยังวะนะ